มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม และก็สืบเนื่องจากว่าเมื่อวันที่ สอง ที่ผ่านมานะครับ ก็มีหวยออก สลากกินแบ่งนะครับ หวยออก และก็ดูเหมือนว่าจะมีคนที่ถูกหวยที่อุบลเราด้วยนะครับ สิบสอง ล้าน วันนี้ก็เลยขอนำเอาเรื่องที่ผมไม่ค่อยได้นำเสนอนะครับ เรื่องราวของหวยมาฝากกันนะครับ แม้แต่ทางด้านมติชนนะฮะก็เล่นกับเขาไปด้วยนะครับ อันนี้ที่นำมาฝากเพราะว่าบังเอิญว่ามี คนอุบลเราถูกหวยนะฮะอยู่ที่อำเภอเขื่องในครับรับไป สิบสอง ล้านครับ แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีหลายคนอีสานนะฮะได้รับโชคเช่นเดียวกัน บางคนก็มีความเชื่อว่าการซื้อหวยนี่เปรียบเหมือนกับว่าเป็นการเขาเรียกว่า สร้างโชคให้แก่ตนเอง ถ้าเผื่อไม่ซื้อเลยก็เป็นการปิดประตูหน้าหน้าต่างนะครับ โชคจะไหลเข้าบ้านก็ไหลเข้าไม่ได้ครับนั่นวาจังสันด้วยตอนนี้นะครับผู้ลังคนบอกว่าจำขี้ปากเพื่อนมานะครับผม คนที่พูดนี้ถ้าเผื่อผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือทางด้านคุณปรีชาทรัพย์โสภานะฮะพูดเอาไว้ครับ เอาเราไปเริ่มต้นจากทางด้านมติชนครับ มติชนรายงานข่าวบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่สองพฤษภาคมครับ คนข้างบ้านกัน ซื้อสลากกินแบ่งมาแล้วก็แบ่งกันคนละใบครับ ต่างคนต่างถูกรับไปคนละหกล้านครับ แบบไม่ตั้งใจเลยนะครับผม แล้วก็แน่นอนคนอีสานเรานะครับถ้าเผื่อมีเงินมีทองอันดับแรกก็คือนึกถึงต้องทำบุญครับคนให้มากย่อมได้รับมากครับ อันนี้เริ่มต้นจากทางด้านอีสานบ้านเฮาอยู่ที่มหาสารคามนะครับ เมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ภายหลังทราบข่าวว่ามีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่สิบเจ็ดนะครับชุดที่สามสิบสอง เลขที่ออกครับห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะโดยผู้ที่โชคดีดังกล่าวนี้เรามาทราบชื่อภายหลังคือ นางสายหน่อยนะครับหรือว่ายายหน่อยอุทัยวีอายุไม่น้อยนะครับระดับคุณยายแล้วนะครับเจ็ดสิบปีครับ แล้วก็เปิดร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้าน เกิ้งด้วยนะฮะหมู่บ้านนี้ตำบลเกิ้งนะฮะ โดยที่บ้านของยายยายหน่อยนะครับหรือว่ายายหน่อยเนี่ยครับถ้าเผื่อภาษาอีสานบ้านเขา ยายหน่อยนะครับ มีบรรดาญาติสนิทครับที่ห่างเหินไปนานนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าต้องมาทำความรู้จักเป็นญาติสนิทกันครับ และก็เพื่อนบ้านที่ทราบข่าวต่างก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่องในแบบ New Normal ครับถึงแม้ว่าจะแสดงความยินดีแต่ก็ไม่ลืมการ์ดไม่ตกครับสวมหน้ากากอนามัยทุกคนมีการเว้นระยะห่างด้วย ยายหน่อย เขาก็เล่าว่าก่อนที่หวยจะออกก็มีคนมาขายลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มาขายให้ที่หน้าบ้านครับ ซึ่งหน้าหน้าบ้านเขาเป็นร้านเปิดเป็นร้านขายของชำ และก็ปกติตัวเองก็ติดซื้อติดไม้ติดมาเอ่อติดมือมานะครับพอเป็นยากระสายนะครับ เพราะว่าเวลาพูดพูดคุยกับเพื่อนจะได้พอคุยได้ออกรถออกชาติบ้างเหมือนแม่ผมเนี่ยครับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ซื้อหวยห้าบาทสิบบาทครับเอาเอาไปคุยกับหมู่นะครับไม่ได้ติดหรอกซื้อคู่งวดโยซื้อถ้าห้าบาทสิบบาทนี่แหละพอได้คุยกับเพื่อนพอได้คุยกันว่าเออฝันยังน้อนะครับนี่ประมาณนี้ครับ เขาเอามาขายที่หน้าบ้านก็เลยซื้อติดไม้ติดมือเอาไว้ครับลุ้นโชคบ้างแต่ไม่เคยหวังว่าจะได้ถูกรางวัลใหญ่ครับ อีกทั้งยิ่งงวดนี้คนขายบอกว่างวดนี้ขายไม่ค่อยได้เลยย้ายซอยแน่ฮะ เหลือหลายอยู่ซอยซื้อแน่ครับ ตนเองก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งครับส่วนเงินที่ได้เนี่ยจะนำไปทำบุญและก็เก็บไว้เป็นทุนให้แก่ลูกหลานต่อไปนะครับ นอกจากนี้ยังมีเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งชื่อว่านายสวัยไถผุยครับอายุหกสิบหกปีก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นเดียวกันเพราะว่าซื้อเลขเดียวกันแต่ว่าแบ่งกันคนละใบครับนั่น โดยทางด้านนายสวัยก็บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกับยายหน่อยเรา ตัวเองก็มีอาชีพทำนาทำสวนซึ่งตนเองก็ชอบเลขตัวนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยแบ่งกันคนละใบกับยายหน่อย ได้เงินมาคนละหกล้านครับซึ่งเงินที่ได้มาก็คงจะไปซื้อที่นาเพิ่มเอออันนี้คิดดีมากครับซื้อที่นาเพิ่มที่ผ่านมาชีวิตก็ลำบากมากคุณนพรเหมือนคุณนพรนั่นแหละลำบากมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เด็กเลยนะครับจะมาสบายหน่อยก็ช่วงหลังๆนี่แหละ แต่ว่าหลังจากที่ได้เงินมาหกล้านนี่คาดว่าน่าจะเป็น better better life นะครับชีวิตน่าจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ลืมอาชีพเก่าแก่นะครับก็คืออาชีพทำนายังคงทำนาเหมือนเดิมครับจะไม่เป็นวัวลืมตัวเอ่อคนลืมตัววัวลืมตีนอย่างแน่นอนคุณนพพรขอให้สบายใจยังคงทำนาซื้อที่นาเพิ่มด้วยเพราะรู้ว่าเงินเหล่านี้มันอยู่ได้ไม่นานหรอกนะครับซื้อข้าวของเอาไว้ถ้าเผื่อไม่ซื้อเดี๋ยวลูกหลานก็มาขอซื้อจักรยานยนต์ซื้อกระบะซื้อปิกอัพนะครับเดี๋ยวเงินก็หมดนะครับซื้อนาเอาไว้เนี่ยดีกว่านะครับ นอกจากนี้เรายังมีการรายงานบอกว่านะครับมีพ่อค้าลอตเตอรี่วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับอยู่ที่ตำบลเม็กดำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยขายลอตเตอรี่ไม่หมดครับทำให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินไปหกล้านบาทครับและก็นางพนิดาแก้วศรีจันทร์อายุ ห้าสิบหก ปีเป็นแม่ค้าร้านลาบก้อยในตำบลโคกก่ออำเภอเมืองสารคามครับก็ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปสิบสองล้านบาทครับรวมแล้วนะครับคนมหาสารคามกลายเป็นเศรษฐีในงวดนี้ไปสี่คนครับรับเงินรวมแล้วสามสิบล้านบาท และก็ไม่ใช่เพียงแค่คนมหาสารคามนะครับปรากฏว่าหนุ่มอุบล คนใจ คนใจดีก็ถูกกับเขาด้วยทีนี้ครับนี่กลับมาที่อุบลเราทีนี้ครับ กลับมาที่อุบลเรานะครับ คนนี้ครับ อ่าหนุ่มไอ้หนุ่มผมยาวครับไอ้หนุ่มผมยาว โดยเป็นการรายงานตอนเย็นของวันนี้เองครับอ่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้ครับนะฮะ คนอุบลก็มีรางวัลที่หนึ่งเป็นรายแรกครับหนุ่มโสดครับไอ้หนุ่มผมยาวสวมเสื้อเขียวนี่ครับนี่ และก็แน่นอนนะครับเวลาที่ถูกมาเราก็ต้องมีการไปแจ้งความที่โรงพักครับเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวคุณมีมีคนมาแอบอ้างครับเพราะว่าเคยมีตัวอย่างมาแล้วที่กาญจนบุรีนะครับ บอกว่าหยิบมั่วครับเสี่ยงโชคบนแผงสองใบเป็นเศรษฐีใหม่รับทรัพย์ไปเหนาะๆครับสิบสองล้านบาทสร้างความอิจฉาตาร้อนให้แก่คุณนพพรเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนอีกรายเป็นสาวมุกดาหารเฮงเหมือนกันทำงานที่เมืองดอกบัวที่อุบลเรานี่แหละครับ ซื้อครั้งแรกครับโชคดีได้รับไปหกล้านนะครับนี่ดวงคนนะครับเป็นอย่างนี้ครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับ พันตำรวจโทขจรศักดิ์ตระการไทยนะครับสารวัตรสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับรับแจ้งจากนายชานนท์ฝอยทองอายุสี่สิบหกปีครับอยู่บ้านเลขที่ตองหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับหมู่สิบสี่บ้านบ้านป้อมนะครับตำบลสร้างทออำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีว่าเป็นผู้ที่โชคดีครับถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่เลขที่ออก ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองโปรดฟังอีกครั้งพี่น้อง เลขที่ออกห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ด สอง ถูกไปสองฉบับเลยครับรับเงินไปสิบสองล้านบาทครับ และก็ได้มาขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะนำสลากไปขึ้นรางวัลต่อไปครับ นักข่าวเองก็ไปกระมิดกระเมียนสอบถามนายชานนท์ นายชานนท์เองก็ออกตัวว่าผมเองยังเป็นโสดนะคุณนพร เพิ่งกลับมาจากทำงานที่ไต้หวันได้ประมาณสองปีก็มารับจ้างเย็บผ้าที่บ้าน ปกติแล้วผมก็เป็นคนอีสานทั่วไปละชอบเสี่ยงดวงนะครับซื้อสลากกินแล้วก็แบ่งกันเสี่ยงดวงงวดละ หนึ่งถึงสอง ใบ โดยจะมีพ่อค้าสลากขี่รถจักรยานยนต์มาขายให้ถึงบ้านเลยเรียกว่า Delivery ส่งถึงบ้านครับนี่ ถ้าเผื่อขายหวยได้อย่างนี้เปิดให้ขายหวยแบบนี้คงจะดีเหมือนกันนะ <laughs> บริการขายหวยถึงบ้านนะครับ งวดนี้ก็เช่นเดียวกันตนเองก็ไม่ได้มีชอบอะไรเลขอะไรเป็นเป็นพิเศษ ก็เสี่ยงหยิบมาเฉยๆ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะถูกรางวัลใหญ่คุณนพร ตอนนี้พูดตามตรงนะ หลายคนนี่ไปร้องเพลงที่รายการ The Golden Song บอกว่าตื่นเต้นเวลาขึ้นร้องเพลงหรือว่า ร้องเพลงชิงทุนเนี่ยของครูสลาเนี่ยว่าตื่นเต้น ตนเองนี่ตื่นตื่นเต้นยิ่งกว่าอีกครับโอ้ยได้มาสิบสองล้านย้อนว่าตื่นเต้นตอนนี้ยังเต้นไม่หายเลยนะครับและก็ไม่ได้วางแผนว่าจะนำเงินไปทำอะไรเพราะว่ามันบุญใหญ่หล่นทบหล่นทับนะตอนนี้สังเกตดูไหมเนี่ยเวลาเดินยังขากระเพกอยู่เลยครับเพราะว่าบุญหล่นทับอ่าเงินหล่นทับเท้าครับยังเดินขากระเพกอยู่เลย แต่คาดว่าคงจะฝากธนาคารไว้ก่อนนะครับเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายทั่วไปนะครับตอนนี้ยังไม่ยังไม่วางแผนต่างจากคุณตาที่เมื่อสักครู่นี้นะจะเอาเงินไปซื้อที่นาไว้ก่อนนะครับเกรงว่าเงินจะหมดก่อนนี่ทางด้าน หนุ่มคนนี้ชานนท์นะครับฝอยทองนะครับ อีกคนหนึ่งครับเป็นคนมุกดาหารแต่ว่ามาทำงานอยู่ที่อุบลเราครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเพียงแค่หนึ่งใบรับไปหกล้านไม่เท่ากับคุณชานนท์นะแต่ก็รับไปหกล้าน นั่นคือนางสาวสุนิสา นามสกุลซาเสนครับอ่าดูหน้าตานะครับนี่หน้าตาดีด้วยนะหน้าตาน่ารักเชียวนะครับน้องสุนิสาซาเสนอายุแค่ยี่สิบหกปีเองครับ เป็นคนอยู่ที่ตำบลเหล่าหมีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ เบื้องต้นทราบว่านางสาวสุนิสานี่มาทำงานที่อุบลราชธานีแต่ว่าไม่ได้รับการเปิดเผยว่าทำงานอะไรที่ไหน บอกเพียงแค่ว่าเพิ่งซื้อสลากกินแบ่งเพียงแค่ใบเดียวครั้งแรกเลยครับแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ถือว่าโชคดีที่สุด แม่ ถ้าเผื่อมีแฟนนี่แฟนคงขอหอมแก้มเลยนะครับถ้าเผื่อยังไม่มีก็คงจะมีคนอาสาจะช่วยดูแลเงินหกล้านแน่นอนครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคนที่โชคดีนะฮะเรียกว่าโชคดีในปีนี้ครับเป็นชาวอุบลเราคนหนึ่งก็เป็นชาวดอนตาลนะฮะมุกดาหารแต่ว่าก็มาทำงานอยู่ที่อุบลนะครับแล้วก็โชคดีไปด้วยนะครับก็ขอ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะอ่าดูหน้าตานิดนึงดูเต็มๆนะฮะนี่ทางด้านนางเอ่อทางด้านคุณชานนท์ฝอยทองอยู่ที่เขื่องในนะฮะ อยู่ที่เขื่องใน แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านน้องสุนิสาซาเสนนะครับอายุยี่สิบหกปีอยู่ที่ดอนตาลมุกดาหารคนนี้ได้หกล้านคุณชานนท์รับไปสิบสองล้านครับ แต่ว่าเท่าที่ผม เอ่อทำข่าวมานะครับศึกษาดูอ่านข่าวมานี่ชั่วชีวิตนะครับ จากงานวิจัยพบว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่อย่างส่วนใหญ่นะครับจะ เงินจะหมด เวลาประมาณห้าปีถึงหกปีครับ แล้วก็จะกลับมาจนเป็นปกติครับ มีน้อยคนนะครับที่จะสามารถอยู่ได้ยาวนานเป็นสิบปีนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็เพียงแค่ ห้าหก ปีเงินก็หมด สืบเนื่องจากว่า คนที่ เคยมีเงินเพียงแค่หลักพันหลักหมื่นนะครับพอได้มีเงินหลักล้านนะครับก็จะขาดการบริหารเงิน และก็มีการใช้จ่ายโดยที่ไม่มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินสุดท้ายเงินก็หมดภายในเวลาที่รวดเร็วและก็โดยเฉพาะนำไปซื้อข้าวของที่อยากจะได้มานานนะครับอย่างเช่นซื้อรถนะฮะซื้อรถกระบะซื้อรถเก๋งซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับซื้อมือถือ สิ่งที่ตัวเองเคยใฝ่ฝันมาแบบนี้ครับ และก็สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้และก็มีลูกหลานมาขอแจกจ่ายให้แก่ญาติพี่น้องนะครับส่วนหนึ่งก็นำไปทำบุญอันนี้คนอีสานบ้านเรา แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ รู้จักการวางแผนอย่างดีนะครับเงินมาสิบสองล้านนี่จริงๆแล้วนี่ถ้าเผื่อคิดง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรเลยครับผมสิบสองล้านนี่ครับอาจจะส่วนหนึ่งกันเอาไว้มาใช้จ่ายในครอบครัวเคลียร์หนี้สินและก็สร้างบ้านนะครับที่เหลือนี่คือไปฝากสหกรณ์หรือว่าฝากธนาคารฝากสหกรณ์นี่น่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับฝากสหกรณ์การเกษตรฝากสหกรณ์ออมทรัพย์แบบนี้ครับ อย่างนี้กินดอกเบี้ยอย่างเดียวครับก็จะสามารถเหมือนกับเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ตนเองหรืออาจจะมีการซื้อประกันกรมธรรม์ประกันชีวิตเอาไว้ครับเรียกว่าแบบคุ้มครองตลอดชีวิตเลยเวลาเจ็บป่วยมามีคนจับจ่ายมีคนดูแลแบบนี้ครับเสียชีวิตมาก็ไม่เดือดร้อนถ้าเผื่อรู้จักวางแผนนะครับเงินสิบสองล้านนี่ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมากทีเดียว หรือว่าถ้าเผื่อจะซื้อแนะนำเหมือนคุณตานะครับซื้อที่ดินครับ เพราะว่าที่ดินซื้อบ้านซื้อที่ดินครับเพราะว่าสามารถที่ดินบ้านนะครับ นับวันยิ่งมีราคาสูงขึ้นครับ ถ้าเผื่อซื้อรถ ก็นับวันราคายิ่งลดลงสมชื่อครับเพราะว่าชื่อรถนะครับ <laughs> นะครับนี่ก็เป็นข้อคิดจากการที่เราเสนอข่าวนี้นะครับ แล้วก็บางคนก็ซื้อมาทุกงวดนะฮะซื้อมาก็ บางคนนี่ติดคือติดซื้อเป็นแบบห้ากรัมเลยครับคันละ สองพัน สามพัน ทั้งซื้อหวยแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ด้วย แต่ว่าคนที่ไม่ถูกนะครับ คนที่ไม่ถูกนี้คือไม่เป็นข่าวแต่ว่าคนถูกประมาณ สี่ห้า คนนี้เป็นข่าวมันก็เลยกลายเป็นการสร้างแรงจูงใจทำให้คนสนใจที่อยากจะซื้อลอตเตอรี่มากขึ้น แต่ว่าถ้าเผื่อคนที่ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อหวยเป็นประจำนะครับเขาจะมีเพลงประจำตัวอยู่เพลงหนึ่งครับ เพลงของสุรศรีอิทธิกุลครับ นั่นคือเพลง ปราสาททรายครับ ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> นะครับนะครับ เพลงปราสาททรายนะครับจะชอบร้องมากครับ <laughs> ในหมู่ของคนซื้อหวยครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเกิดซื้อรถแล้วครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือว่ารถมือสองนะครับต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับนอกจากนั้นเขาก็ยังรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับ ไม่พอนะครับยังมีการรับอัปเกรดของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ล่าสุดนี้เสียแจ้ครับคุณไพบูลย์คำศรีนะครับเปิดบริการตรอครับ เป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับ ตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับ เรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสจัดการให้ครับ หลังจากบริหารจัดการเรียบร้อยนะครับโทรแจ้งครับคุณนพร มารับเอกสารคืนได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับโทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก ส สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ หลังจากที่ตรวจสภาพรถแล้วนะครับ อยากจะนะครับ มีปัญหาเรื่องราวของสายมีปัญหาเรื่องราวของสุขภาพทีนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้สถิติของคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ครับอุบลเราก็อย่างที่เรากล่าวไปนะครับอยู่ลำดับที่สี่ของภาคอีสานลำดับที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยครับตอนนี้มีคนติดเชื้ออยู่สองร้อยสามสิบเอ็ดคนครับและก็อำเภอเมืองนะครับมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดครับ และตอนนี้สั่งนะครับจังหวัดอุบลเราได้มีการมีคำสั่งนะครับขอความร่วมมือนะครับ ห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสี่ครับทุกทุก เรียกว่าทุกอำเภอครับขอความร่วมมือนะครับห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีสี่ครับ ทีนี้บางคนก็กังวลใจแพนิค นะครับไม่สบายใจเกรงว่าตนเองจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า สมาชิกในครอบครัวจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีอาการเจ็บคอมีอาการปวดไข้เป็นบาดๆครับผมแล้วก็รวมทั้งจมูกเริ่มไม่รับรู้กลิ่นแล้วสงสัยครับอยากจะตรวจไปที่ไหนดีครับ นะฮะไปที่นี่ครับทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเราเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้นะครับที่สามารถตรวจโควิด สิบเก้า และก็ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ ซึ่งเขาจะมีการตรวจแบบ Rapid Test นะครับ Rapid Test นั่นคือเป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายซึ่งรู้ผลภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงโดยตรวจจากเลือดและก็เยื่อบุโพรงจมูกครับ และก็สองคือการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับเป็นการตรวจยืนยันหาเชื้อโควิดจากโพรงจมูกและก็คอครับรู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมง ถ้าเผื่อท่านตรวจแบบแพ็คคู่เลยนะครับเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับราคานี้รวมค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับไปได้เลยนะครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีครับโทรสอบถามครับศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเราครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับนี่ก็เพิ่งไปเปลี่ยนแว่นตาก็เปลี่ยนเลนมานะครับและก็สวมใส่แล้วก็สบายตาจริงๆครับมั่นใจได้นะครับกับอุบลการแว่นตรงข้ามกับเทศบาลเก่าเขื่อนธานีครับ